บ่ข้อกับบกนะ
อืม
โอ้ปัวไฟแม่ปัวไฟเออ
เป็นเฮือน
สุดยอดเลยเดียวไปเฮ้าบ่นี่พี่น้องเอ้ยเมียล่างดีๆว่าไปสิไทยเบิ่งอีกครั้งสบายดีพี่น้องมุ่งมาหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ดอกกระเทียม ค่อยๆย่างอีหล่ะ
มื้อนี้พากันหามื้อนี้เฮาพากันไม่เฮ็ดหยังมื้อนี้หึ
มาขุดปลูครับ
สิได้กินปูบ่ล่ะนี่
ยังไม่รู้ครับเพราะว่า
ว่าอะไรแม่ข่อยแม่ก้นนี่ยังอะนะเอาเอาโอเคครับเอาเอากินเป็นตะคือว่าถ้าเบิ่งอีแม่กลก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าไปเบิ่งแล้วกลก่อน เป็นไงแม่เป็นตะคือบ่
คือ
โอ้สสิได้กินอันพอสิบตัวนี่สีบ้านหากออกคุณตีแม่
จักเลย
อยู่ตลาดถุงหนึ่งจักบาทหนึ่งก็
ห้าสิบบาทครับ ก็ได้หลายเติบอยู่
เออ
มัน
แต่อยากมาหาให้พี่น้องเบื้องเนี่ยเนาะ
ปื้อมาเบิ่งห้วยเพชรแต่ว่าเจ้าเองนี่สิได้กินไง
ใส่ เอาเดี๋ยวพี่น้องเบื้องน้ำกันเด้อ
เลิกเลิกกว่าแขนอีกแม่พูดน่ะ
ให้พี่น้องเบื้องเลย ใส่แม่
อืม
ได้แล้วนั่น
ใส่
นั่น
อืม
อ๋อไอแม่ที่เรียกเราหดมาเห็นทำมันขึ้นมาเสียม เออแล้วแม่โชว์กันโชว์กัน
เห็นก่อยขึ้น ต้ม
เออได้อีหลีว่ะนี่แหละเขาเอิ้นว่าประสบการณ์พี่น้องเลย
เบิ่งเจ้าควรเบิ่งความเลิกว่านี่ซัวสิได้กินนี่
อ่ากระปูพี่น้องเลยตัวเรียกแยกมันเบิ้งหู้กันนี่เขาว่ามันสามเมตรพี่น้องเลย
โอ้ย ตกลงไตไปแล้ว
อะไร
เอาแม่เจ็บอีหยังอะนะ
เก็บผักดังขมผักชีส้ม
อ๋อ หรือว่าผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นขี้สมดังขมมันนะแม่เนาะ
แม่นแม่นแล้ว
ผักแกนขมผักแกนส้ม
กาเก้นขม แล้วแต่บ้านไหนสิเอิ้นเนาะ
แม่ไปเฮ็ดหู้แล้ว
บ่
หรือคนละชนิดกันนำ
ถ้าแกน ถ้าแกนส้มนี่มันสิบ่ขม
เออ
มันสิส้มถ้าแกนขมก็เอาใส่
เอาลูกอ่ะ
ใส่ให้พี่น้องมึงเนี่ยบางที่
ขัวหนู
พี่น้องเด็กรุ่นใหม่
นะ
คนรุ่นใหม่มันก็บ่รู้จักนะแม่เนาะ
ครับใส่ขัวหนู
ใส่ขวหนูได้กันยามเนี่ย
โอ้ยแกนขมมันแห้งแซ่บครับ
แม่นบ่เคลื่อนกับผักใส่เล่นบ่
แต่ว่าคน คนบ่ฮู้จักกินซื่อๆ
อืม
อู้นี่หูนึงแม่เห็นแล้ว
อิหยังใส่ให้พี่น้องมึงในอามหูกับปู
นี่
ลักษณะแบบใดอืมพี่น้อง
อันนี้อันมันนั่น
มันเป็นแง่โทษบ่ครับ
มันเป็นหนาเลี้ยงแล้วครับ มันสิก็แต่ว่าใครอยู่นาเพิ่นเป็นดินทราย
เออ เออ ที่เฮามาคุดในหน้าพี่วัดเด้อพี่น้องได้อีกแล้วว้าดูเอามันก็บ่ชื่อว่า
เดี๋ยวไอ้เพชรไอ้เพชร ไอ้เพชรมาเบิ่งนี่แม่
อันนั้นนี่ล่ะก็
ตัวแม่ได้กี้กี้นี่ตัวผู้ตัวนี้ตัวแม่
แม่นบ่ครับ
อืมแม่
อืม
นี่อีกหูหนึ่ง
ว่าโธ่
เจ้าใหญ่บ่โอ้ยย่างสีลมแล้ว
ห่วย อ๋อ <laughs> มันก็เพราะว่าซ้ำว่าสิหากินนี่ลีก็พอได้เด้อแม่เนาะ
แม่น
เออ เดี๋ยวมันเอาอีกตัวหนึงก่อน
เอิ้นพี่นางมัน
มาพี่ก่อนมาพี่ก่อนเพิ่นนั่นเพิ่นนั่นหาหอยกิบกี้พี่น้องเอ้ยอืม
เอิ้นเรามาก้นปู
คนละสายว่าซั่นซะ
เอาไป
สายกับปูกับสายหอย
เขาเอาไปเฮ็ดจังไดก็คือตำเอาแต่น้ำมันติแม่
เขาเจ้าก็ไปต่ำตะกี้ไอ้จำได้พญายแหลม
สี่
ตำเออเอาแต่น้ำแล้วก็เอาอ้อใส่ผักซีแล้ว
เราเห็ดนะ แล้วเพิ่ นเพิ่นสิมีอันแนวปั้นนี่เด้อันจำบ่ผิดนะ
เออ ของเขามีอยู่ตะเกียง
เออ แม่นใส่ตะเกียงแม่นบ่แม่ผมเว้าถูกบ่
แม่น
เออผมจำได้อีพอเราเฮ็ดกินได้กินนะ
แล้วบัดนี้ถ้าแม่นเมนูใหม่เดี๋ยวนี้เขาก็ตีใส่ไข่คือกัน
แม่นบ่
อ้อใส่ไข่
เอาพี่น้องมันสีขวัดเครื่องเสียมแล้วพี่น้องเอ้ยอื้ออยากให้พี่น้องเบิ่งผลงานก่อนพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ดีอยู่
มตัวใหญ่ดีให้สมบูรณ์อย่างนั้นตัวเมียตัวผู้ ตัวผู้สังเกตกล้ามสิใหญ่เนาะแม่เนาะ
อืม
อืม
อันนี้คือบ่มีตัว
เดี๋ยวเบิ่งก่อนหูที่สามเลยมันมีแต่ขี้กระเดียนนั่นเห็นมัน
ขอยบ่จกแล้วขอยย่านงู
อืม
อืมอย่าไปโจกได้แม่ถ้าเกิด
เอาเสียมเขี่ยขึ้นมาแล้ว
เอาเป็นเป็นยังไงแม่หูตะคอเห็นเนี่ยนะ
หูเป่าหูบ่มีกระ
หูเป่า
โอ้เอามือเอาเฝ้าพี่น้อง
ปู
<laughs> มือนี่เสียเมียแล้วล่ะ
แม่เข้าไป
เอาได้จักบาทให้แม่ท่าน
เหนื่อยเด้
เออ
คือมันซาโต
เมียน
ว่า
โอ้ย ตัวลอยคนกลเอาพี่น้องมาหันเบิ้งเมียกับลูกป่ะนี่เมื่อกี้นี่สายกับปู่วันนี้สายหยังก็สาย
ขายครัวหอย
สายสายขั้วหอยไปยังลูก มาซอยยังคอยนี่
รออันแม่เฮ็ดอันแม่เฮ็ดด้ามเสียมถืองู
โอ้มาซอได้นี่คอยรู้เลยว่าต้องเก็บอย่างสักอย่างหนึ่งโอ้มาญาถือแม่ถือซอยพอ มาดูไหมอืมถือซอยพอเย้าทิมเด้อนมมีดาเนี่ยนะไปใส่มาใส่พอก็ต้องหอบไปน้ำนมเจ้า อืมเดี๋ยวเบงพี่น้องเบิ้งมาดูไหมไฟถือให้ไหมหนึ่งสองสามเอาไปมันก็ได้อยู่เนี่ยนะ
นี่เด้
ไปหามได้เลยหามเก็บเอาหน่อย
มันให้จีบที่ยังไม่อยู่ทั้งโคกบัด
อืม อืม
โอ้ยยามนั้นมาหามางุมเอาได้เป็นขู่น้อยเพชรเนาะ
อืม มี
มีมีหอยจูบนั่นด้วยค่ะ
มีบ่อนน่ะล่ะเก็บไปตามธรรมชาติใส่ละ
ว่าไง
อืมผู้แผนกเก็บอันนี้นะ
อันนี้แม่นบ่วะ
เอาได้มันจูบมันแหละเอาโลด
อืมเอานี่แม่ดอดเฮาเด้
เอฟเอา
กนอีปูได้ปูสองตัว
ได้บ่
เฮ้ยมักคนนี้ปูอะอย่าไปเด้อมันมีมือนล่มเด้อ
ดี
อะ
ลวก
เออกันเสียงมันถือไม่ดังเคล็ดแขวรถเนาะ
ในมันหากินมันเนาะโอ้แล้วก็ได้
สุดยอดนั่นโอ้ย บอกว่ามันสีล่ม
เออ ไม่ไป แม่บอกว่าไม่ไปไง เออ
เออมันขึ้นมาอยู่ทั้งโคกว่ะ
หวานโอ้ได้ได้ไหมไอ้
อืม
เออสายหอยบัดนี้อันนั้นก็สายขี้ต้มอันนั้นก็อะไร
ผู้ชายบ่มีประโยชน์ดอกพี่น้อง
เอา
เป็นกำลังใจ
<laughs> เบิ่งแน่
ไม่ทาง
ย่างบ่เบิ่งข้อหักทิมนะข้อ
ออกแน่ออกออกแน่
หักก็ให้น้องแน่
ทำท่าเอาย่างหัวสวนนี่สิแม่นครับแม่นี่เด็กอีแม่ก็ได้แล้ว
นี่
ใส่ใส่พอเบิ่งดูโอ้บ่ทำทาเด้อเดี่ยงเลยเย็บโอ้โอ้จ้าจ้าจ้า
เจ็บคือดำเจ็บแม่อีก
บัดอันห้าเลี้ยนอันพาปลากว่าไฟนะเลี้ยนทวนทวน
ระวังเสียมเด้อ
ก็ได้หน่อยหนึ่งเด้อ
อืมได้แล้วได้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ลุงสิมาตะเวนเนาะหัวมันเป็นโฮมสิเนาะ
เอากระบามันฮ้อนนี่แหละก็เลยพามาช่วงนี้
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆไม่ต้องหาเสียทางหวังไว้
อืม เพราะว่าแดดช่วงบ่ายโมงนี่เว้ยตับแตกกันแล้วข้าเจ้าก็ครัวไปจังซี่ติแม่
คิดว่าพาผมไปหาบอก
อยู่บ้านก็ควร
เด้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 
ใส่ใส่
นี่หอยน่ะ
ใส่พี่น้องมึงนี่แม่
หอยนี่
เออ
เอาไปละ หยิบเอา
เอามาเร็วๆเอาจะเอาไปใส่คุกอู้หน่วยอ้วนเลยวะ
เอาใส่น้ำโชคกันนะ
ยีราฟยีราฟ
อ่านี่พี่น้อง
หอยลูก หอยกับกี้
เด้เด้เด้
เดี๋ยว
หอยกับกี้
ใส่ของอีแม่
เดี๋ยววันนี้เมนูเขา
อืม
เอ๊ะ
เสียไปเฮ็ดนี่ยังเนี่ย
โอ้เอาไปพัดเด้อแซ่
อ่ะ
พัดบ่ มันสิบ่แงะเอาไหมครับ
ข้อ
ต้มเอาแต่หัวมันมันบ่
มาแงะอืม
แล้วก็จังเอามาผัด
มันไม่ได้แงะเด้อหอยขัวนี่
ไม่ได้หลายเติบเลยเว้ย
อืม
ไม่งั้นมาหาแต่เว้นนี่ได้
โกย
เตรียมคู่ได้นี่
อ๋อเขียดไม่ไปแล้ว
อืมหาไปหามาคิดว่าได้นั่งแผงตลาด
เขียนลงหน้า
เออเขียด
อืม
อ๋อยังแบบ
เออเออเออสองโตแล้วก่อน
นี่หอยเนี่ยอันนี้
อืมไม่ได้อยู่เด้อเนาะ
หอยกับกี้ หอยกับกี้
อาเถอะก็
กี้
เออน่ะอีแม่ก็ได้อู้แต่มันไงวะ
โอ้ตูหน่วยใหญ่เลยอีแม่เลยตัวหน่วยใหญ่
หอยกับกี้เอ้ยแทงคนหน่อยนี่
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยใครอยู่มีหอมไผ่
เดี๋ยวได้อีกอะเออมันอยู่
อ๋อ
อืม
มอมอน้ำก็ไหลายแต่ปูมีแต่ว่าอ้วนๆวะ
อืม สมมุตินี่แม่นแต่หอยก็ยังปรับอัปเดตขึ้นมาอยู่ถึงโคกเนี่ย
อันนี้อีกอะเอามาแม่เอามาบัก
เบิ่งก่อน
ได้อยู่ตายติ
อืม
แต่ว่าผมอยากได้แต่บักหอยเซรีนี่ล่ะสิไปหางมหม้องใดวะ
วันอยากกินนะไปตลาดพรเพชรตลาดงมอยู่พรเพชรน่ะมีแต่หน่วยงาม
ว้า โอ้ยแม่บ่ตายเด้น่ะ
ตาอะไรลูก
เอาตายไปดินี่แม่บักใหญ่หนึงเอามาแม่
ตาย
เจ้าขวดไก่ไหมนี่แม่
เมียนอยู่บ่ครับ
เนี่ย
เออเมียน <laughs> เอาขี้ต้มมาเสียดกันแล้วบัดนี้
อืมอันนี้บาทหนึง
อืมบ่แม่นเนี่ยมันเน่า
โอ้หูจักหมองหา
ต้องต้องต้องขัวห่างกันแม่นบ่เพราะว่ากันขัวใกล้กันหัวที่แตกเนาะ
อืม
อืมแม่แม่คมมันแม่คมมันมาเด้อมาเด้อบ่ต้องไปเด้อ
ใช่อยู่มันเป็นโฮม
ผู้เรียกร้องความสนใจพี่น้องคนละเบื่อ ไปนั่งมุมนั่นมุมนี่สไลด์แล้วก็ว่าเเจ้าของลมหาได้แล้วเอาโยนได้ไหมเอาโยนเลย
เยอะมาแล้วเนี่ย
ฮึบโอ้ยบ่แม่นบ่แม่น
หลายเติบอยู่นี่
อืม
แต่มันขวดแต่นี่ไปฮอดพุ่นนี่ได้เต็มคุนั่นน่ะ
ก็ยังว่าคิดได้ไปนั่งเพลงตลาดมาเลี้ยง <laughs> เดี๋ยวอะไรก็ไปขายตอนแล้วนั่น
ใช่ละ
เสียงมันเนาะเวลาถือมันหนังแกะโหลดแม่นมน
หอยสลีบ่
อ๋อแพงที่ละพี่น้องน้ำย่อมนี่น้องมาหน้าก็อยากลงหลายเที่ยวเด้นแต่ว่าพอให้ขึ้นมา
เดี๋ยวไปเท่าที่เด้อ
ก็อีนี่แหละ
เอาเปลี่ยนมือแล้วบ่น้องมนต์นะ
ครับ
เมื่อย
เมื่อยมวยธรรมดาเด้อครับขัวหอยนี่
<laughs> มันใส่กำลังหลายยาม
นี่เนี่ย
เมืองเมืองเดี๋ยวเบาๆหน่อยสิ
เด้อเด้อเด้อ เด้อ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 
มาแม่หัวเด้อ
ฮึบ
อุ้ยสอง
สองก้อนโอ้สองก้อนมาเขาเอินยังอะสองหน่วยเนาะ
นี่มันนี่แปดต้น มันมีไปทั่วตัวนี้เนาะหมองได้เพียง
แม่มันเลอะมันแล้วละมันได้นั่งแล้ว
ลุกขึ้นลุกขึ้น
นั่งแล้ว
พี่น้องเอ้ยก็เลยยอมให้เพิ่นเล่นรถ
อืมเนี่ย
ได้หน่อยเขาก็หาเล่นแบบนี้แหละ
คือเสียนะนี่บอกคือว่าไปเป็นหนานะว่าครัวหอย
เสีย คือว่าสอดสอดไปให้มันได้ถือแกะไปหาความหมาย
อืมนี่นี่แถวนี้ค่ะ
เนี่ยเจ้า
ระวังเด้อแม่เด้อออกมาแม่
เจ้าจะบืนไปคักไร
เจ้าอีเบือนมันยังคักแต่บัดนี้ ออกมาพี่นะน้องย้อนปุ๊บ
นี่นี่นี่
นั่นมาแล้ว
ไงได้พี่ไอ้เพชร
ว้ากูดูเลย
ดีดีขึ้นมาเพีย
ไปเจ้าบ่ได้นี่
เออ
ตอนออกเสียงฮอน
เฮ็ดเฮ็ดจองดองขึ้นมาเลยมัน
ไม่นะ
อืม
นะ
โยนอีกเพิบโอ้
เอา ก็หลุดไปปะ
เอาใส่เอาใส่
เอามันเฮิบพุ่นน่ะเห็นบ่มามาหน้าหน่อยโอ้ยเนาะขออนุญาต
ตั้งไว้ จะลงเด้อมันอยู่ในหลืบไหม
อืมลงไปที่ละพี่น้องเอาไปนี่พี่น้องเปลี่ยนมืออีกแล้ว
ก็เมียก็เมียมัน
เอาเมียก่อนนะแม่
ก็ได้เอาน้ำมาน้ำด้วยนี่
อันนี้ลุกละ
ยังแม่โอ้ทองคำมีแม่หลุด
นะ บ่แมน เนี่ย
มันทองคำเราหลุดแล้ววะ
คือแล้วสนิทก็ได้มีคือกัน
อันนี้ทำยังก็
กับไรแขนหน่อย
อืมมันดีต่างทรงเลยลูกสาวซื้อมาถึงที่เขาชื่อห่านทองเลยนะ
อ๋อ ครับ
เขาคู่กับต่างหูเลยนะนี่
เอากินได้ป่ะเนี่ยพี่น้อง
อืม
สามปีเลยนะ
ครับ
ทั้งหมด
ไม่ยัง
ใส่มันแล้วตั้งตั้งทรง
หอย
โดนสิ
แบบที่สร้าง
อีแม่กับเมียน่ะกัดเฝ้า
ไปกับที่
ให้น้ำมนต์ครัวให้กับพี่น้องแล้วกัน
เมื่อยแล้ว
นั่นมึงนะเออเมื่อยกันเนาะแม่เนาะ
นี่เดี๋ยวนี่เห็นบ่นี่
เออ
นี่เน่าแล้ว
เงา
เนาอ่าจงฟองอยู่เนาอะแบบนั้น อืม
ลงยังไปโยนเลย
เอาเขียดตายเลยน้ำมนต์ครับถือมันอยี่มองหอยเต่งเห็นบ่เอาเอาหอยขึ้นเบิ่งนี่หอยเน่าเห็นบ่มีเขียดตัวหนึงเห็นบ่นั่น
อันนี้อ่ะ
ใช่ไหม
เขียดจีน่าแซ่บเสด็จนั่น
จะลง เจ็ดตายมันไม่ได้ตายเลย
เออ
บ่ตาย
เพราะได้ว่ามันตาย
เอาจากแล้ว ผลงานพี่น้องเลยคนน่ะเนี่ยเสียดำอืมอืมพี่น้องเบิ่งไปจังซี่ล่ะ
ครัวหอยเขาเอิ้น
อืมขัวหอย
ตุยตุย
อืมเห็นดิเห็นดิแม่นแม่น
อ่าน เห็นบ่
อืม
มันก็พอเปาะแล้วเนาะ
ไม่ใช่ก็มี
ก็ได้หลายเติบบ่ได้พี่น้องเลยเต็มคู่อีหลีเด้
โอ้คือมันทำมาตะเวนนี่ได้เตรียมคู่เลยนี่
โอ้ก็ยังว่าได้ไปนั่งแผงตลาดย้อน
เอาบ่ โต
โอ้ยแล้วมาแตกแต่ความเป็นตะมันนะวะ
นี่นี่นี่นะนี่นะ
อืม เป็นตะมันนี่เห็นไหม
นี่ นี่
อืมเอาบินนี่กับผมมานั่งขวาเนาะเบิดมือเนาะ
อืม เออ
ได้พอหาหน่วยไว้จะเลย
ได้
เอาไว้เอาไว้
มันหมองมันเป็นหมองมันก็ได้
ใช้ไม่ได้
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จชนะ
บ่บ่ว่าความสำเร็จเด้บ่บ่าคอกับลิลลี่นะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่หั่นสำหรับลิลลี่กับบ่าวคอนะ
พี่เด้ขอบพี่เด้พี่นางเถอะ ฟังจ้ะ
เอาพี่น้องไอ้สองสาวเสียไป เอาเฮ็ดไปทางนี้คนนี้แม่ดอนเขาไปก้นยังอีกทางบนให้แล้วอืมอ่ะแม่ดอนจะเฮ็ดหยังแม่ดอนทางพุ่นน่ะ
เนี่ย
คนอีปูเด้อ
อ่ะมีปูความสีหู้ยันครับ
ดูอีปูกดลงเบิ่ง
เออเอาซูมให้เบิ่งพุ่นน่ะ
อะไร
มาลงมา นี่แม่แม่ดอนเอาคนกับปูอยู่พุ่น
ปูยักษ์
อ่าคนได้กับปูใหญ่พี่น้องป๊า
โอ้ เขาเอิ้นว่าปูหิน
ดพี่น้อง ฮะ
บ่
กับปูหน้านี่แหละแต่ว่า
แม่นบ่
ปูหน้ากับปูหน้ามันตัวใหญ่
มันนั่นพอพันธุ์มัน
อ๋อโธ่นี่แหละเขาเอาไปเฮ็ดเพราะบ่แม่นพ่อพันธุ์นี่ตัวแม่เด้นั่น
ปู ตัวแม่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ตัวเมียนวะครับอ๋อมึงตัวเมีย
ครับ บ่ได้เคยเห็นนี่แหละใหญ่ปานนี้
ตัวใหญ่เลยเนาะสับกระปูค่ายเนาะ
ตัวเมียเนี่ย
ครับซ้ำปูหิน
เออแม่นั่นบ่าวเพชรก็เรื่องเบิ่งอันนั้น อันทองมันมันที่เป็นตรงๆเนาะ
กระปูตัวแม่
มันมันสิบ่มีรายการตัวเมียนี่พี่น้อง
มันหูหู บ้านเขายังบ่เคยเห็นนะ
อืม
บ้านเฮาบ่มีเลยแบบนี้
ภาษาบอกกบ
อืม ไอ้แม่เอาล่องว่างลงกันนะมน
กระปัว
อ้ามันขนาดนี่
นี่ไหมแม่แล้วก้นกับปูเราบอกเมื่อกี้นี่ว่า
แม่
ปิ้งปิ้งจ้ำกระดองเนาะ
อันนี้ยังบ่ตัวผู้ยังบ่ซ้ำเบิ่งก่อน
ครับ
คอยขึ้นว่าเป็นปูทะเล
อืม
เนาะผมว่าปูทะเล
อืม อืม
แม่จะไม่เคย
หอยเน่าบ่นี่
เอาพี่น้อง
เอาหอยเน่าติหอยหวาน
วันนี้ผ้าขยับขึ้นมาอีกเนาะแม่เนาะ
แม่
มันเป็นคลองน้ำมันเป็นห่วยอีกพี่น้องเลย แต่ว่ามันแห้งแล้งมันเลยเป็นห่วยแห้งแล้งย่างไปจะว่าอยู่สุดใสบุแล้วห่วยนี่เนาะ
เมียไปเอาเมียพันธุ์เพิ่นมาตัวบักไงกู
แม่พันธุ์ปูมันซุ่มเขาเจ้าเลี้ยงปูขายก็ว่ามันได้พอพันธุ์แบบนี้บ่เนาะ
ครับ
โอ้แม่พันธุ์จังซี่เลยนะ
ครับเมียพันธุ์เขาไปตัวละสามสี่ร้อยมานะ
เอ อ เอาพี่น้อง
มานะจ๊ะ
สู้กันอีก
หอยหนูใหญ่
บ่าวเพชรว่าอยากบอกเลยว่าใส่เวลานี่หลายชั่วโมงกว่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่าวเพชรตัดต่อให้พี่น้องเบิ่งเพื่ออันขยับเข้ามาให้มันคลิปมันบ่ยาวซื่อเด้อ
เอานมไหม
อืม
ตุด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 
กินนมไหม เอาตะปอกให้
พ่อช่องสาว
อืม มันเลือกกันบ่แม่
ไปเบิ่งดูเดี๋ยวพยานมันเยอะเลย
อืม
ไม่สิมีหูนะแต่ไม่มีหู
อืม
เห็ดก็หากินง่ายๆได้ทั้งนี่เนาะไอ้เพชร
เฮ็ด
เนาะที่เขาไปหากับพี่นาง
เออ เนาะ
บัดที่เห็นบัดเดียวกุ้มเดียวอิ่มเลย
เออเฮ็ดปวกนะครับตอนนี้เนาะ
นี่เด้ฮันเด้ฮันเด้ได้แล้วเด้
อ่ะได้แล้วบ่ ได้ก็ออกมาบัดนี้
หือย่านนะ
เออเดี๋ยวเป็นงูเด้อระวังเด้อเอา
เนี่ย
เอามือเข้าไปมันพ่นพิษใส่เจ้าเลยเด้
เนี่ย เนี่ย
อีปู
พูดดิ
เออ
ส่วนญาติอีกก็เฮ้ยก็เอ้ยเอาเสียมเขี่ยวออกมาตีคือข่อยนะ
เอา
คือแท้ๆนะคุณตัวน้อยๆนี่
โอ้โหน้องพี่เมียกับบักไง
อืม อืม
โอ้นั่นดีไหมเห็นแล้ว เห็นตัวแล้ว
อ๋อ
เอามันขึ้นมา
เขาคิดสมดำ
ไอ้เมียเราเก่ง อีหลีว่าในการคั่วกระปูนี่แหม
หากิน
โอ้หมด
ตัวแม่
ยังหมดแดงเตรียมตัวอยู่
เออ เอามดแดงยังสิไปอยู่ในขุมมันบัดนี้โอ้ยแม่เราเก่งเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็ตัวนี้แล้วนี่
มาอยู่กับนางมนต์นี่ป้าโตวันเลข11แล้วบัดนี้
ได้หมด
อืม
แม่ลูกเลี้ยงร้านแต่กระปูอยู่แล้วนะมันเนาะ
อืม
ไอ้ที่นะ
อืม
แต่แม่นอนแล้วดีอย่างหนึ่งบ่เป็นพาเราไปเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดพี่น้องเราคนมักม่วนพาไปไสก็ไปยังแข็งแรงคันสิว่าแม่มอนมาเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เลยเนาะ
นี่ได้หูนี่
ขาเราบ่แข็งแรง
เห็นแล้ว
<laughs> แม่นว่าเราแข็งแรงเด้อืม
แม่เราบ่เอาเด้อแบบนี้น้องร่างกายเราบ่แข็งแรงจังซี่เราก็หากินคือกันนั่นแหละ
อืม
ข้าวเป็นสาว
ว่าป่าป่าป่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อคอมึงดูคอพวงไปแล้วบัดนี้
ฮู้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 
อืม
เคาะแต่ยำยาก
ตายมันยัง
ปลาที่แม่
เออ
ตาย
ห้วยเอาแหมาตั้มลงนี่แม่ครับเอาแหน้ำพี่บ้านมานี่
เอ้านี่
แบบนี้ค่ะ
นี่หยัง
มานะ
ก้น
อ๋อตัว
ก้นกระปูก้นไปก้นมาจะได้สิบากบปะนี่
มาจ๋า มานะจ๋า
กบมันอยู่นั่นกับกระปู
มานะจ๋า
โอ้แม่นบ่แม่ พอดีต้อยคิดได้ไปออมใส่ผักกีส้มดัง
เอาเด็กโอ้กระปู
อ้า
คมนะ
ยักษ์ปูยักษ์อีเลย
ปูยักษ์อีกแล้วพี่น้องเอาบัดนี้จะได้เห็นกันสดๆเลยบัดนี้
อืม เดี๋ยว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 กระปูยักษ์กระปูยักษ์
ป้าได้พอพันแม่พันป้าดมึงดู
นี่ปูยักษ์อีเลยปูยักษ์อีเลยสองตัวเลย
ตัวแม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันมุนจับมุน
มันจับเอามัน
กดกันยังว่า
อืมโชว์ก่อนแม่โชว์ก่อนปูยักษ์
ตัวแม่
มีแต่
อีกแล้ว
อีกแล้ว
ตัวแม่
อืม
อ้าตัว
อืมเอา เอายกขึ้นมางามๆได้ไหมเฮ้
ปูยักษ์อีกแล้วพี่น้อง
ยเล่น
เคลียร์เอาเคลียร์เอาตาสาวหูมันอยู่แถวนี่ใบตองมันตัด
เอ้ย
เอาลองย้อนดูเอาแม่นมาเอาย้อนดูเอาหนึ่งสองสามเฮ้ยแม่นอยู่ตอนนี้
แม่นบอกมาบ่ได้ไปแล้วลูก
คันมันคันปูใหญ่คันไม่เห็นนี่มันหูใหญ่ติแม่
แม่น
แม่น
เอาระวังเด้อที่มันงูเห่าเด้อ
มาเอาน้องเอาเด้อ
เอาพี่น้อง
ที่จะตัวแม่เนาะ
กระปูใหญ่ก็เด้อปูใหญ่ก็เด้อ
มันก็เป็นตะมันอยู่คันมันได้เนาะแม่เนาะ
อืมขุดเข้าไปแล้วฮู้ว่าบ่ได้แล้วเบาข้อหาให้แม่ฮู้เดียวบ่มีอีปูเลยช่วยจ้ะ
เออ เฝ้าก็หาหูให้โอ้
แล้ว ฮู้เดียวได้ฮู้เดียวขุดบ่มีเลยแม่ก็
อืม บ่ได้เลย ให้ขัวหอยให้บ่ได้หอยเน่าอีก
อืมแม่จะมาขุดเป็นขุดแล้วขุดลงไปมีซอยมอด
เออ
เฮ้ย
เอา
แม่นบ่ล่ะ
แต่บ้างนะแม่อย่าเอามือไปจกเด้อ
เอาดิถึงแล้วถึงแล้ว
ปูยักอีกแล้วปูยักอีกแล้ว
แม่นบ่แม่ นะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อืม
อ๋อคือมีแต่ปูใหญ่นะแม่พอของเขาสิบ่ได้ตั้งเลี้ยงกับปูได้ติบัดนี้
อ๋อ
อืม
หามึงโตเคยเลี้ยงกับปูเกี่ยวอ่ะ
บัว
โอ้ผักเลย
นี่ ตะปูหรือตะแมววะ
อืม
ตัวแม่
คืองาน
เพิ่ง
ตัวแม่
แม่
กันพี่น้อง
ฟ้าทุทุทุ
ตัวตัวแม่อีกแล้ว
ปูใหญ่ค่ะ
ตัวแม่ตัวแม่
โอ้ใหญ่เลย
อ๋อมีแต่กระปูใหญ่พี่น้องเอ้ย
ไงเลย
สั่งกระปูทะเลเลยเนาะ
มึงดู แม่น
อ๋อ
มันทำปูทะเลมอนเอามาโชว์เอง
ตอนเขาจะได้กินป่นอีปู
เออเอาเดี๋ยว
มาแรงนี่
ปูหิน
บ่แม่นปูหินเด้อปูหยังนี่
ตรงนี้นี่
ป๊า
อาเอามาลงกันในหมอน้ำกันโอ้
ด่
อ๋อเป็นตาแซ่บแท้
ลง ลงคุ
แต่ว่าปูหน้าบ้านเรามันบ่มีตัวใหญ่ปานนี้
ให้พี่น้องเบิ่ง อืมอ่า
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วน่ะสามตัว
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลย
มันอยู่นี่
อืม
โอ้ยงูจิไปเอามือขวดงูนั่นงูนะลูกอย่าเพิ่งเห็นอย่าง
อ่า
เบิดอะไรหมด
เอาหูมันก็ยังมาจ้อมกันอยู่แบบนี้เนาะ
เบิดละหมดเออ
เบิร์ดกันไปทางพุ่น
แม่นเพิ่นเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันบ่ยามแลงเพิ่นก็ออกมาเยอะมาคุยกันนะ
นี่จะตัวเมียได้ไหนเพชร
ยามนี้เพิ่นก็มุดเข้าหูนอน
โอ้ย
ยังอีกวะนี่
เอ้ย
โอ
เลียดออกเลย้กู
เลียดออกเลยแม่เพราะแม่นมันทำท่านี่แม่เลียดออกเลยแต่กระนำ
มานี่มานี่มาแม่
เนี่ย
นี่บ่คือเงินนครโอ้
ครับ
ไอ้ไปบายบาเดียวไปปูหนีบเลียดออกซ้ำไอ้ไอ้ขัวหอยก็ได้หอยเน่า
ไปหานอนกินนมว่าสันลูกเจ้า
เออ
โอ้ย่างสุดไปได้หานอนแถวไหน
นี่แต่ตัวเมียเบิดเลย
ไอ้แม่ได้อีกแล้วพี่น้อง
แต่แต่บ่ใหญ่นะ
เออ ตัวนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะแต่ว่าก็
พี่มะพร้าว
อืมโอเค
ได้
โอ้ตัวเมียเบิดไหมไอ้เพชร
เออมึงดูพี่น้องได้มีแต่ตัวแม่เนาะแม่เนาะ
โอ้ยพอกินอีดีไอ้เพชร
พอกินนี่ลีบ่นี่พี่น้องเอ้ย
ใช่
คลิปนี้เบิ่งยาวๆเลยเด้อพี่น้องบ่เป็นให้พี่น้องเบิ่งคลิปยาวเลย
เอามาหน่อยไหม
มันเป็นไงบ้าง
แล้ว
หมอว่าบ่บ่แย่บ่ย่า
ระวังแต่หัวนั่นน่ะข้างหลัง
มันแม่นอยู่บ่ล่ะ
ระวังเด้อ
แม่นอยู่บ่ล่ะหัว
แม่
โอ้ยแม่แล้วก็เมียนี่เอามื้อนี้เซิร์ฟๆตรงนี้พ่อมาแรงไปซื้อยานวดแขนมานวด
บ่บ่เป็นหยังดอกข้อยเคยข้อยไปขุดกระปูขายขุดกบขุดเขียดขายอยู่บ้านแล้วก่อนข้อยจะมานี่ก็ได้ก็แล้วเข้าวปั่นเข้าวแล้วแล้วก็
อืม อยู่บ้านก็ของปูหลายเนาะทางพุ่นเนาะแม่เนาะ
อืมลายแล้วกบเขียดโทรมาหาป้าบางทีสิมาป้าก็อยู่ป่าพุ่น
อืม อืม
เอื้อยพ่อจะนะเอาไป
ครับ
ไม่เห็นจักหูอยู่
ขุดเขียดขุดกบ
อืม
พ่อจะไปหน้าวานแล้วก็ได้กบช้องโตได้หอยได้เท่า แล้วส่งมาในโทรศัพท์ให้ข่อยเบิ่งประมอนว่าอยากเด้ว่ะ
อืม อืม แต่ว่าก็ระวังงูนะแม่เด้อข้อยเคยเห็นในสารคดีงูเห่ามันมักอยู่น้ำโพนแบบนี้เด้อ
เพิ่นว่าเฮามาแต่เวียก เพิ่นว่าว่าเขามาแต่เวียกเขาก็ได้เอื้อยเขาสิไปเอามาให้เจ้าลาบเท่าเขาว่าไปเฮาเมืองเนาะล่ะ
อืม ครับ เดี๋ยวให้แม่ขุดก่อนเอาได้อีกแล้วพี่น้อง
ดีดีดีมันอยากหลีกอะ
อื ม
มันบ่อยากออกมา
เอ
เนี่ยนะแม่
อเสียงโคกคากโคกคากเลย
ว้
ตัวแม่อีกแล้ว
เออ
าดเอากล้ามคือบ่มีแม่
โอ้กล้ามหลุด
มันหลุดไปได้ข่อยซับมันมันลง
หาเบิ่งดูอะ
โอ
ตัวแม่พุ่นน่ะ
้ที่แม่นตัวใหญ่ดีใช่ไหมเนาะ
โอ้ แล้วเลี้ยงเฮา
หาหูอีกหาหูอีกก็
แล้วเลี้ยงเลยบัดนี้
ว้ามันขนาดพื้นท้อง
อื
หูห่วยอันนี้ค่ะ
ม
เขาเอิ้นนะเออคักเลย
หูห่วย
คักอีหลี
เอา
แม่นอยู่พี่นางหูห่วย มันบ่มันบ่มันบ่อยู่น้ำนาดิ
เขาเอิ้นผู้ห่วย
เห็นบ่มีบ่ฮู้
บ่แม่นดอกบ่แม่นบ่าวข้อร้อยเอากล้ามไว้แต่กี้กินผู้เดียวมื้อเลี้ยงบ่
หูอยู่แต่ว่ามันมีแต่อย่างไรเนี่ย
งาม ตัวร้อยเอากล้ามมันไว้ติมื้อเลี้ยงร้อยกี้กินคนเดียว
ว่าเฮ้ยมันหนีบมือกูบ่
<laughs> บอกหยอกหลานเถอะพี่น้องเอ้ยอืมเอาพี่น้อง
เออป้าจันทรเรากายเฮือนเฮาหรือบ่เฮาเราบ่กายซื้อพักน้ำเรา
ยับไปพุ่นบ่ยับไปหันอีกบ่
ว้าเถีย
เออ
พ่อคันเมียกับพ่อ
กล้ามเลย
เออเก็บเอา
เอาได้แล้วที่กำโอ
ไปทางไหน้บ่เนี่ย
ย่างไปอีกแล้ว
ไปทางไหนม่อนมาเนี่ย
อืม
คนละย่างก็ต้องขึ้นโคกคนละขึ้นโคกคน
นั่นแหละทางขึ้น
อืมไปน้ำเอา
โอ๊ย
อิหยังแม่
เขียดใหญ่พู
โอ้ยแม่เราตกไก่ขอไทยกับท่าน
อืม
เอาพี่น้องมันงูอย่างนี้แม่ไปเห็นมัน
อุ้ยบ่เป็นตาย่านแท้
อืมไม่ยังอีกสองอันเอียกับน้องนี่แม่ง
ได้ปะเนี่ย
อันนี้ในต้นไม้นั่นบ่อยู่ลุ่มต้นลุ่ม
เนี่ย
เอามันยังคือได้เกลียกันล่ะบัดนี้
เนี่ย
แม่ก้อยเขาเห็นงูนี่เนาะ
เมื่อย ฮะ
เอาระวังนะแม่ฮะมันงูขี้เข็บ
โอ้นี่นะนี่นี่นี่
ไม่ยังอะครับเออเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกันนะอ่าบ่าวข้อกลน่ะสิได้กินบ่เอาขัวหอยก็ได้หอยเน่า
เจ็บ
หาหู้กับปูก้นบ่ได้บ่ได้ซ้ำ
อืมบ่น้อยปานใดเด้อเว้ย
เออได้อยู่
โอ้เอามาโชว์กันนะผลงานบ้าคอบ่นะเอามาโชว์กันนะผลงานเจ้านะ
เจ็บอะไรเจ็บอะไร
โอ้หมูเดียวล่าเลยว่ะ
ใส่หำโอ้ตัวใหญ่เติบพี่น้อง
หือ
เอาหลายตัวแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็อยากเมียแล้วพี่น้องแอวเมียแล้ว
เพื่อมานำมันทำละเมื่อ
อืม คนน้อยก็อยากเมียแล้ว
เดี๋ยวมันรุ่นต้องเอาลิ้นดีมาเอามัน
อืม
บอมอยู่เพื่อนก็ได้
ต้องสิอยู่
อืม เป็นห่วยไปเรื่อยเออตัวใหญ่เนาะแม่เนาะ
อืม
อ่อนซ้อน
พูน้ำมันมัน
ผมได้สามสามตัวนี่ผมก็อิ่มแล้วนี่
เอ อ อืม
นี่ดูดูน้ำมันมันดู
ไปใส่แม่มันเป็นยังไง
เล่นแดง
ความหมายคือว่าให้พี่น้องเบิ่งอะนะครับ
ข้างในมันจะเป็นเหลือง
นี่น้ำมันมันเนี่ย
เอ
ๆไม่ไอเพชรห้อยเขาขึ้นขึ้นเนี่ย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 
อ เอาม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 าเร็วพอที่อุ้มเอาเร็ว
เมื่อจะให้แม่อุ้มแม่ก็บ่ไหวเลย
เมืองนาได้บ้างเสือกดำเสียมแม่เฒ่าเด้อนะแม่เฒ่าแล้วก้นนั่นน่ะนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องว่าจะพาขวัญเมียย่างไปใช้พ่อยังก็คุดไปน้ำบ่ได้เมียหรอกมื้อนี้เนาะ
ปุ่นให้กระปูหาให้นะ
อืมที่เมียบ่ได้ก็ย่างไปพ่อหู้ข้างหน้าก็ก้นไปน้ำอีกพี่น้องเอาอันนั้นหู้ยังคุณแม่อีกบ่เนี่ย
ถึงแล้วบ่หานางแจกไป
มาหน้าไปดูปู
โอ้
ปูอีกแล้วพี่น้อง
อะ
มาหน้ามันอ่อนมันเพิ่นอ่อนซ้อนนั่นมีเขาเจ้าเลี้ยงหมูอยู่หั่นไหมหมูพี่วันเพิ่นเลี้ยงหมูเห็นพี่น้องพี่วันเพิ่นอยากไปเบิ่งหมู ได้บ่แม่ เสียงคือคือคือแล้วนะแม่
ปูเป่าอีกแล้ว
หูเป่าผู้ใดเห็นเบ้าข้อบ่ครับ
โอ้ย
โอ้ <laughs> ได้แม่ปอดตัวใหญ่ดีเลยนะ
มีนาย มีนายบ่ข้อกับบกนะ
อืม
อ๋อโปรไฟแม่โปรไฟเออ
ถึงเฮือน
<laughs> สุดยอดเลยดีอะไปเฮ้าบัดนี้พี่น้องเอ้ยเมียล่างดีๆว่าไปสิไทยเบิ่งอีกครั้ง
มะนาววันนี้
ไม่หยังอีกบัดนี้ไม่หยังอีกแม่บัดนี้
มากระทัน
เอาสิฮอดเฮียนบ่นี่เฮานี่
อืมเนี่ยสิมาเก็บไปกินกับแก้วมื้ออื่น
โอ้มากระทัน
ไปหยังสมแห้งดีคอเบิ่งหน้าก่อนเบิ่งหน้า
โอ้ย
หวานหวาน
<laughs> เออเอาไอ้เมียมาหวานมาท่าน
ไอ้พ่อ
เฮ้
ลูกเจ้าเจ็บเจ็บอ่ะ อันนี้ทางเพิ่น
นี่หยัง
งา
เออ
เจ็บเจ็บอ่ะ
มาจอดรถตันทางกัน
เจ็บแห้งแท้
มาบักท่านพี่น้องเลย
หืมเจ็บแห้งแท้อีหลาเจ็บแห้งแท้
บักกะท่านให้พี่น้องคิดฮอดบรรยากาศบ้านนอกเข้าสมัยเป็นเด็กหน่อยนะแม่เนาะ
แม่น
หาเก็บบักกะท่านกินน้ำทงไห้ทงหน้า
ตามเจียวคนกินแบบ
เจ็บไปหาหมอ
ครับ
ไปป่ะ
อันนั้นเพิ่นน่ะอันนี้เป็นสะพาน
อืม
รักษาละสินเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแล้วแล้วมาหาพ่ออะไรนะ คุณหมอ
เพื่อนเห็นบ่ป้าแล้วขามมาแล้วพุ่นน่ะอ่าเดี๋ยว
เคยหมอ เออเจ็บไปหาหมอไปหาหมอ
ไปหาหมอเลยเหรอ ป้าสิไปหาหมอเลยว่าซั่น
เจ็บไปเดียวจะไปหาหมอ
<laughs> กินบักท่าน <laughs> พอได้ยินว่าหลานลงมาเพิ่นเจ็บเพิ่นสิไปหาหมอ
เดี๋ยวมื้อแรงค่อยไป
เจ็บน้อยเดียวเลยจะไปหาหมอ
ไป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  เออโอเคไปพี่น้อง เอาพี่น้องมาฮอดเฮียนแล้ววันนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
เอามายังพี่น้องคือบ่เห็นแล้วก็เห็นแตะน้ำบัดนี้
เดี๋ยวสิล้างอุปกรณ์ครับ
อันวัตถุดิบวัตถุดิบ
สาวก่อน
วัตถุดิบหรืออุปกรณ์ความ
วัตถุดิบ
เออ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้ย ลืมว่ามันกัดมือเนาะบัดใดเปิดเอามือไปสาว
เอาเดี๋ยวให้น้องล้างก่อนนะพี่น้องเอาพี่น้องเปลี่ยนเป็นเมียโคมอนแล้วกัน
อืมอันนี้ต้องเสียมันจากหน่อยทีหลังมันลากมันได้ออกเลย
อืม มันลอยเลย
อืมอืม
แกว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งอะนะ
อืม
หืม
เนาะ
เอ้ยอะไรก็อู้มันเหงาหมดแล้วไอ้เพชรข้าเดียวสิตายแล้ว
เออตัวใหญ่เลยเลยดีเลย
แสดงมันเฒ่าแห้งแล้ว เอา
มันเป็นมันเป็นพอบ้านแม่พันธุ์มันไปอยู่ข้างห้วยไหม
เอาขึ้นมาแป๊บเดียวป๊าด
อ๋อ
ไอ้เพชรจะเบิ่ง
อืม
ปูนาเด้น่ะ
เออห่วยพี่น้อง
พุดจาก
หาห้อยนี่ไปตั้งใจครัวคักๆได้เด้อนี่เด้อบ่ต้องเอาเด็กน้อยไป
อืม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนีเด้อพี่น้องไว้พรไม่คลิปหน้านะแม่เนาะ
บ่ตายเด้บ่ตายเด้น่ะ
จ้า
ไว้เจอกันใหม่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ